สวัสดีครับผม ช่องเรารัก yamaha นะครับ วันนี้จะมารีวิว แคร้ง VR ลีด KR นะครับ รายละเอียดประมาณนี้ครับ ความโต ต้องเชื่อมพอกขึ้นมาและเก็บใหม่ อันนี้เป็นลีดเดิมครับ เปรียบเทียบให้ดู ประมาณนี้นะครับ ลีดเดิม เหลือช่องว่างเยอะ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจส่งมาทำได้นะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพัน บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับ เดี๋ยวผมใส่ประเก็นให้ชมกัน นี่งานประมาณนี้นะครับพี่ๆ ลีด KR ใครสนใจส่งมาทำได้นะครับ สองพัน บาทไม่รวมค่าส่งกลับ นี่ครับเนื้องานประมาณนี้ มีรูน็อตอะไรเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับ สนใจส่งมาทำได้นะครับผม สองพัน บาท ขอบคุณครับ